อันนี้คือคอมเมนต์จากคนที่กินจริงนะครับ พูดเก่งมาก
น้องไม่รู้ว่าค่ะ อืม
ขนาดไลฟ์แบบ
ใช่ใช่สลับไปสลับมา
สลับไปสลับมาไม่รู้เลย
ยอดยัง
อยู่ ใช่ เอ้า เมื่อกี้เขาไม่ได้ยินเสียงเราใช่ไหม
หลายรอบแล้ว
เราพูดเก่งมาก ไม่รู้อ่ะผมคิดคำไหนผมก็พูดไปเลย สั่งเพิ่มค่ะ น้ำตาไหลแล้วค่ะ ขอบคุณครับ แม่กินจะหมดกระปุกแล้วครับ สายตาไม่พลาดครับ ฮะ แม่กินยังไงจะหมดกระปุกแล้ว สุดยอดครับใครเก่งขอบคุณครับก็มีทุกคนนี่แหละที่มาช่วย มาพูดคุยแล้วก็มากดตะกร้าให้
วันนี้ตอนเย็นเจอน้องได้ที่ไหนนะคะ
สารคามครับ
ส่วนใครที่ถามว่าทานยังไงนะคะ ทานมาแล้ว2เวลานะคะ เช้าตื่นมาก่อนอาหารนะคะ1เม็ดนะคะ แล้วก็ก่อนนอนอีก1เม็ดได้เลยนะคะ ในช่วงแรกที่สำหรับใครที่มีปัญหา แต่ช่วงถ้าหลังจากนั้นจะทานวันละ1เม็ดก็ได้นะคะ
ใช่ครับวันละสองเวลา
เดี๋ยวต้องให้น้องพักผ่อนแล้ว วันนี้น้องต้องพักสายตาก่อนขึ้นเวทีด้วยนะ
สั่งเกียร์ปุกถึงได้เสื้อครับ สั่ง3กระปุกขึ้นไปนะครับแม่
ทานได้3 เดือนเลย
ทานได้3 เดือนเลย
ใช่ครับผม
ทานต่อเนื่องเลยเนาะ
แม่ว่างนิดหนึ่งไปรวมร่อมมาซื้อของดีจริง ทานเองทุกคนใช่ เราไม่สุดยอดแล้ว
แม่ว่างนิดนึงไปรวมด้อมมาซื้อค่ะ แม่
น่ารักจังเลย
แม่ไปรวมด้อมมาซื้อ แม่แต่เสื้อจะหมดแล้วนะคะ
เสื้อหมด
เสื้อหมดแล้วใช่ไหม
เสื้อหมดแล้วค่ะ
เสื้อหมดแล้วทุกคนค่ะเสื้อหมดแล้วค่ะ เปิดมาอีก20ก็หมดน่ะ
ใช่
แม่เขาไปรวมอะไรนะ
รอบหน้าขอเป็น
ตะกร้าขึ้นฮอตเลยค่ะ
โปสการ์ด
สามกระปุกเท่าไหร่คะ
3 กระปุก 1,290 บาทเท่านั้นเองนะครับ
3กระปุก 1,200
ผมเป็น ฉบับปริญญา ตอนนั้นผมไปซีเอ็ดหนึ่ง400 กว่า เอาทางที่เราเชื่อมปฏิบัติเลยแบบเขาปฏิบัติของเลย
น้องสุดยอดเลยเก่งมาก ปรบมือ เก่งจริง เสื้อหมดแล้วนะคะ
หมดแล้ว
เสื้อหมดแล้วอ่ะ
รอบหน้าจะเป็นเสื้อมีรูปผมอยู่ข้างหน้านะครับ
เย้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  น้องเก่งมากค่ะเก่งจริงๆค่ะ
พอมาทางหนึ่งมาวิทยุมาออนไลน์
เดี๋ยวรอบหน้าอะไรยังไงเดี๋ยวให้น้องบอกอีกทีเนาะ เจอกันเดี๋ยวเจอกันให้น้องบอกอีก
สะสมยอดให้น้องได้พอเนาะ
ยอดสะสมเหรอ โอเค
ใช่ใช่เป็นยอดสะสม
ทุกคนตอนนี้ได้ครึ่งทางนะครับผม 5,000 กระปุกนะครับ แล้วผมเป็นคนที่ชอบรถมาก
ผมเป็นคนที่ชอบรถมาก
รอสั่งพร้อมเสื้อรูปเต้าไม่ครับช่วยผมล็อตนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวล็อตหน้าค่อยสั่งใหม่เนาะ มาช่วยดูแล้วออกไปงานต่อก่อนครับลูก พ่อโชว์ตัวหน่อย เสียงสอหอ ใช่เสียงสอหอ
หมดแล้ว หมดแล้ว ใช่ เสื้อหมดแล้วนะคะเสื้อหมดแล้ว70ชุดหมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้ รอบหน้าเราก็คงต้องเปิดหลักร้อยแล้วแหละ
ช่วงสุดท้ายฝากอ้อนครับแบบ อ้อนไม่ยก
ช่วงสุดท้ายนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยว ขอเวลาอีกสัก 2-3 นาทีนะครับผมเพื่อให้ทุกคนได้แบบ รวมตัวกันกดอีกรอบหนึ่งหรือรอบสุดท้ายนะครับผมก่อนที่เราจะ จากไปจากไลน์นี้ไปนะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับผม
เราเตรียม
ขอให้ทุกคนนะครับผม
เกลี้ยงเลย
กดณบัดนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่กดตะกร้าให้ตอนนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support นะขอบคุณมากๆเลยแต่ถ้า ไม่มีทุกคนกดให้ก็ไม่มีไลฟ์ต่อๆไปนะครับผมขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณจริงๆนะครับผมขอบคุณที่กดให้ตอนนี้ด้วยนะครับผมอย่างไลฟ์หน้านะครับผมเห็นพี่เขาบอกว่าจะมีเสื้อแบบมีรูปหน้าผมมีตัวผมแต่ไม่ผมยังไม่เห็นว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็เจอกันนะครับเสียดายจังเอาไว้รอบหน้าค่อยมาสั่งซื้อใหม่สั่งตอนนี้ก็ทันครับแม่แต่ว่าเสื้อหมดแล้วแต่ก็จะมี
ได้แว่น
ได้แว่นตาแทนนะครับผม
ในใส่แว่นให้ดูอีกสักรอบได้ไหมคะ3 นาทีสุดท้ายแล้ว นี่
ผมคือ
บริษัท เก่งแล้ว กินข้าวแรง ยังไม่ได้กินครับรอเสื้อรอบหน้าโอเคครับอยากได้อยากได้ขอบคุณนะครับ แว่นสวยจริงทุกคนใส่แล้วมันเป็นแบบ เฮ้ยขอบคุณนะครับที่กดรอบสุดท้ายให้นะครับแม่อยากได้เสื้อ แต่เสื้อหมดแล้ว อยากได้แว่นกดได้เลยครับแต่ตอนนี้คือแว่นเรายังเหลือพอนะครับคนที่กดในตอนนี้นะครับตอนนี้ก็คือกดให้เราเลยขอบคุณครับใครที่กดแล้วก็ชำระ
อย่าลืมชำระเงินด้วยค่ะ
อย่าลืมชำระเงินด้วยนะครับยังไม่หมดเลย
รอสุดท้ายเลยค่ะ
ตอนนี้สินค้าเราส่งพรุ่งนี้นะครับผมแพ็ควันนี้ส่งพรุ่งนี้
ใช่ไหม
สุดยอดเลย
ลงเลยไหม
ใช่ค่ะได้เลยได้เดี๋ยวให้น้อง
เดี๋ยวน้องขอตัวไป เซ็นเสื้อ หลังไลฟ์ก่อนนะคะ
ครับผมรายนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผมเดี๋ยว อยากจะบอกว่าหมดเวลาตอนนี้นะครับผมส่วนลดก็จะกลับไปเป็นราคาเดิมแล้วนะครับเพราะว่าเราลดให้สุดๆแล้วลดให้จริงๆจาก900กว่าบาทนะครับผม1กระปุกจาก900กว่าบาทเลยนะเหลือ590นะครับราคา 1,050 บาทก็ เกือบ 1,900 เลยใช่แต่ว่า3กระปุกนี้ลดให้100ลดให้ 1,290 นี้จากราคา 2,000 กว่าบาทเลยนะ 2,000 เกือบ3แตะ 3,000 เลย ที่พี่เขาบอกมานะครับผมอันนี้ก็ ลดให้ทุกคนเลยเพราะว่าบางคนก็ไม่มีแรง support จริงๆนั่นแหละแต่ก็อยากให้ทุกคนได้ลองทานได้ลองกินกัน
ยังมาอยู่
ขอบคุณทุกคนนะครับ
รัวๆเลยค่ะทางนี้
เดี๋ยวไว้เจอกันรอบหน้านะครับแต่ก็ ไม่ต้องเสียใจนะครับรอบหน้านี้คือพิเศษสุดๆกว่านี้แน่นอนเพราะว่าเรามีเสื้อ ที่เป็นรูปของผมเองนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ชอบในการ เก็บของสะสมของผมนะขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเห็นคอลเลกชันอะไรต่างๆนานาที่ผมทำมาแล้วก็เก็บไว้ ใน แบบของสะสมนั่นแหละเหมือนของลับของแรอะไรอย่างเงี้ยปีหนึ่งมีทีนึงอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันรอบหน้านะครับวันนี้ไปแค่นี้นะครับแล้วเจอกันนะครับ
กดอีก
ช้าๆก็ได้เขากดอยู่
เราก็จะเอายอดมา
หรือจะปล่อยไว้ก็ได้นะเผื่อผมเซ็นเสื้อไปเรื่อยๆ
โอเค ได้ ถ้างั้นเราทำ
ถึงบ้านได้ใหม่ก่อนแล้วค่อยเลยไปบ้าน จากบ้านใหม่
แค่นี้ก็ได้ อ่ะเราลุกขึ้นมาถ่ายก่อน อ่ะพี่ตั๊กถ่าย ให้น้องพูดว่าวันนี้
แยกไปโนนลังก็แยกเข้าบ้านผมก่อน
70 ชุดคือหมดเกลี้ยงเลยสำหรับ
ใช่ ว่าไปถึงสวัสดีจะแยกไปโนนลัง
ใครที่อยากได้เสื้อนะคะ
เลี้ยวขวาใช่ไหม
สามารถสั่งจอง
ผมจะเลี้ยวซ้าย
ได้
ซ้ายลงไป
ทุกคนผมบอกว่ารอให้ผมเซ็นไปแต่ว่า ตะกร้ายังไม่ขายทุกคนได้ก็คือทุกคนอยากได้ทุกคนกดเลยนะ <laughs> เพราะผมจะไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าผมจะเซ็นเสื้อเสร็จ
มันก็
พิเศษกว่านี้
คือระบบเสียงมันต้องดังขึ้นเนาะ
เป็นรูปหน้าน้อง
เด็กรถขึ้นทุกวันนะถ้าไม่เปิดดังก็ไม่ซ้อม
รอบนี้ไม่รอบแล้วแต่ว่ารอบนี้เปิดเสื้อให้แค่50ตัว
ใช่หมดเกลี้ยง
คือช่วงปิดวงน้องๆนางเอกไป
เพิ่มอีก20ตัวเป็น 70 ตัว
เพิ่มอีก20ตัวในไลฟ์
เพื่อบัตรสอบ
แล้วก็หมดภายในไม่ถึง5 นาที
อาทิตย์หนึ่ง แล้ววันนี้จากนั้นก็สิมางาน
ถามตอบน้องอ่ะถามตอบ
วันแดงโล่งใหญ่
มีกระซิบ
อ๋อยังไม่เซ็นแค่ที่แล้ว
เดี๋ยวขอ
ยังเหลืออีกเยอะ
เดี๋ยวขอคลิปตอนเซ็นเสื้อนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวจะ ถามว่าวันนี้ ตั้งใจจะแจกเสื้อกี่ตัวบอกว่า50ตัว แล้วก็หมดแล้วแล้วก็เพิ่มอีก20ตัวในไลฟ์หมดภายใน5นาที รอบหน้าไลฟ์สดรอบหน้ากับดีคุณพัท พิเศษกว่านี้รอติดตาม
ก๊อปปี้ ผมไปลบ
วันนี้ตั้งใจจะแจกเสื้อกี่ตัวคะเนี่ย
ตั้งใจว่าจะแจกแค่50ครับแต่หมดก่อนก็เลยเพิ่มอีก 20ตัว
20ตัวเพิ่มมาเป็น70
เป็น70เลยครับตอนนี้ก็ หมดเกลี้ยงเลยตอนนี้ก็เซ็นให้ทุกคนอยู่
ฝากไว้ไลฟ์สดรอบหน้ากับดีคูณพัทเลยค่ะ
รอบหน้านะครับผมเจอแน่นอนกับเสื้อคอลเลกชันรูปต้าวหยองนะครับผมใครที่ชอบในการสะสมของผมนะครับผมเจอแน่นอนครับดีกุลพันธ์รอบหน้าครับ
แต่ว่าเนี่ยของสารนี่เลยวางเลยวาง สำหรับแม่มันดีแน่
หูก็ไม่ค่อยดีพูดดีได้ไหม
น้องยังไม่อยากปิดนะ ยังให้คน
ผมบอกว่าตะกร้ายังไม่ได้ปิด แต่ว่าเวลาหมดแล้วใครที่อยากได้กดได้เลยนะ
คนไม่ลงเลย
ต้องเปิดเพลงแล้วมั้งพี่ตา
ตอบข้อความไว้
มันเกิดอะไร คนมันก็เลย มีขีดไปเบิ่งแบบนี้ ยูทูบไปเบิ่งแบบนี้แล้วก็ไปเบิ่งใน
เปิดอันนี้ให้หนู จะได้แบบว่ามีอะไรขยับ พี่
ตาเปิดเพลงสักหน่อย
ผมอาจจะไม่ได้ค่อยดูคอมเมนต์นะครับทุกคนเพราะว่าผมอาจจะเซ็นอยู่
ไม่ได้บอกเลย
รอเสื้อรอบหน้าโอเคครับ รอบหน้าต้องปังนะ
คืออะไร
ขอคลิปพอจะขึ้นหน้าแต่บอกเรื่องยาตาผู้เฒ่าที่สมัครกัน แต่เราคุยมีปัญหาเรื่องสายตาเด้อที่สุด
เป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ
ไม่เราไม่ออก
วิทยุดึงเอาก่อน ตอนนี้ก็สิเพิ่มเป็น50สถานีเสาหลักเลย เสาท่อเสาไอ้เสาชดอเสาหลัก ตัวเหนือตัวอีสานกัน ครับนมสยามไทยแล้วมาลงนมสยามไทยแล้วกันตรงที่ที่ว่าเป็นการ เพราะว่าส่วนทีวีบริมองว่าที่เขาจะเราไป
อีกกองหนึ่ง
อีกไหมคะ
อีกกองหนึ่ง
อีกกองหนึ่ง
ไม่เห็นหรอ ยังไม่เห็นว่า
เอาไม่เลยนะคะ
ใช่ใช่หรอ
ตั้งใจ น่ารักมาก
ไม่แต่ว่าเวลาดูพี่เขาเพราะว่ามันมีพี่คนหนึ่งที่เขาอยู่ในวงนี่แหละ แต่เขาเป็นดารา หน้าเหมือนกันมาก เสียงก็เหมือนด้วย
กับใคร
เอาจริงๆ พี่ลองมาเข้าไลฟ์ดูเดี๋ยวผมจะบอกให้ จริงๆไอ้ผมจะบอกว่าเหมือนพี่ครีมไหม
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ สวัสดีค่ะ
ทุกคนว่าเหมือนพี่ครีมไหม
ไม่เหมือนหรอก
เสียงก็เหมือน ร้องเพลงน่าจะเพราะ ทุกคนว่าเหมือนพี่ครีมไหม พี่ครีมน้องพี่ท็อปอะ
ต้องซื้อหา
เหมือนเห็นไหม
พี่ครีม
แต่ว่าจะได้กินเลยเพราะว่า
เหมือนเขาเห็นไหมมีแต่คนบอกว่าเหมือน
จริงเหรอ
กิน เมื่อไหร่แคปซูลส่งว่างเศร้าอะไรแรงเลยคุ้มเลย บ่มีไอ้ผลข้างเคียงเพราะว่าเป็นนี่ออยเราเป็นสกัดจากผลไม้
เหมือนค่ะ
ตอนนี้ลงโทรมาชมคุยเก่งมาก
ก็ไปยังสึกอยู่คนบอก
ถ้าใส่แว่นตานึกว่าฝาแฝดตัวนี้โอ้ยยังมีคนกดอยู่
ใช่มีคนกดเรื่อยๆเลยแต่เสียดายเสื้อหมดแล้วนะคะ
ได้แต่แว่นนะ
เสื้อหมดแล้ว
ก็จะคิวให้ผมอะไรไล่สุดตามจากนอกแล้วก็เดี๋ยว ผมว่าผมเรียนตามที่เจอ ไปทำเลย เอาเป็นแผ่นน้ำกันโหลดนะ เดี๋ยวกันน้ำพอเลย
นี่ ใกล้หมดแล้ว
โอ้ครับ
รักกันได้
วัน 17ว่าคิวอีกเมื่อใดมันคิวของเดือนหน้าบ่
เหมือนมากๆแล้วยังไม่จบอีก
เขาเป็นไง
เห็นวันแรกผมยังนึกว่าพี่เขามาทำงานที่นี่เลย
ก็ได้หลังเวทีหมอลำก็ได้ว่ะจง
สารคามฝนยังไม่หยุดเลยเราจะได้เจอกันไหม
เดี๋ยว
ตกเหรออยู่ขอนแก่นก็คึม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 
ในการนำ
เหมือนตกแรงมาก ขอรับเลิกแรงรักนะถ้าฝนตกอ่ะ
หน้าเมื่อไหร่
อุ้ยมีคนกดอีกแล้ว
ครับ
กดได้เรื่อยๆนะ ระหว่างรอผมเซ็นเสื้อ
หยุดครับ
เน็ตสะดุดตอนนี้เน็ตไม่สะดุดนะครับเน็ตสัญญาณดีมาก
เอาที่สามดีกว่า สามขอนแก่น
เอามีอีกสองกองหรือเปล่า
น้องอ่ะสบตานิดนึง เงยหน้าสบตาหน่อยนิดนึง
เอาสามเนาะสามรถนะ
สบตากับก้อย
มันจุดไม่ดี วันนี้คิวที่สามเอา
มันมีหลายคนเขินนะคะ
จะช่วงสิ้นเดือนบ่ครับ
ว่า
ต้นเดือนกรกฎาคม
ต้นฝั่งไม่เดียว
คิวมาเดี๋ยวเนาะ
แต่ว่าความผมยังไม่หยุดเลย
ก็30กรกฎาคมเอาได้คิววันที่ 3มิถุนาแล้วเอาจะต้นกรกฎาคมก่อนมีมาท่านไหนมาขอนแก่นบ่ โอ้สบายเลย กันเอาวันที่
FC แฟนคลับครับเต้าขอบคุณครับ
เอาวันศุกร์ที่หาก็พอเนี่ย ที่หาแล้วพอต้องผมเลยเดี๋ยวผมสืบเอาคิวน้องเงี้ยวจะเขาพรรษาพร้อมได้อี เอาอีกต่ออีก3 คิวเลย
ตอนแรกเขียนต้าวหยอง
ทำไมเป็นหมูหยองวะ
กรกฎา
แรงไง
แรง
ไม่เราก็ส่งกระป๋องให้พี่เห็นเลย
คงบอกว่า
กรกฎา
ทุกคนพูดเหมือนกัน
เอาเลย 29เลยครับ29กรกฎาคม
เรีย
สู้ๆครับคนเก่ง
แล้วบอกว่าขอคนละตัว
อ๋อต้อง หมูหยองใช่ไหม
หมูหยองมีแค่สองตัว
พี่ชอบกินหมูหยองนะ
หมูหยอง
1 2 1 2 3 3
แน่
ตัวแรงมีอยู่สองตัว
คือมาถึง
เพราะว่าอันอื่นเขียนต้าวหยองอันนี้เขียนหมูหยอง
เต้าสั่งของแล้วได้เสื้อด้วยเหรอพี่เขาถาม
ใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้เสื้อหมดแล้ว เหลือแต่แว่นตาสามกระปุก มันเป็นโปรสามกระปุก รับแว่นแล้วก็เสื้อ แต่ว่าตอนนี้เสื้อหมดแล้ว แต่ถ้าสามกระปุกก็จะได้แค่แว่นตอนนี้นะครับ
เอาที่11เนาะ12วันแม่ที่ผมหยุดหรือออกวันที่2เลย
บ้านมีมาเรื่อย
แม่ซื้อยาตาเนี่ยพ่อแม่
ๆ
11ไปดีกว่า
11 มา
11 11
เดี๋ยว
สิงหา กันยา
เ
ให้น้องส่งคิวเลยพอเลย
บริษัท
กันยา
ที่สาม
เอาวันที่1บอกว่า1กันยา
ปากกาที่สองอัน
ต้นเดือน
เขียนหมด
แต่ว่าที่8ดีกว่าเนาะเรื่อง
มีคนบอกว่ารอเจอลูกชายที่ออสเตรเลียด้วย ไปเดือนไหนคะ ไปเดือนไหน
24กรกฎาคม
24กรกฎาคม
รู้หรือยัง
ทำงาน27 28แต่ไป 24
24ทำงาน25 26 24 25พักผ่อน26 27ทำงาน28เที่ยว29กลับ
หยุด
ไปซิดนีย์ด้วยไหมคะพ่อ
ก็ลงที่นี่เลย
เดี๋ยวจะให้น้าไปเจอด้วย
อ๋อดีดี
ให้น้าไปถ่ายรูปด้วย
ลงที่นี่สอง
ไปด้วยไหมไปขายดีคุณพัด
เขาชวนเลยแม่
เขาชวนแล้วล่ะ
ซีโอสองหัวเรื่อง ด่วน
ผมเปิดวงเลยครับ
เปิดวันที่
พี่ตัวนี้มีแต่ภาษาอังกฤษ
ต้นเดือนตุลาอะไรประมาณที่หา
ที่หาเปิดวงเลย
พี่ต้องเรียกมาถ่ายรูปโปรไฟล์ใหม่เลย มันเจอแล้ว
เราเปิดวงกัน
อย่าลุกนั่นไงลุกแมวทุกคนเขา
เออ ทำสวยเนาะ
รออยู่
แล้ว
ยังไม่มาจองแต่คือ
ออสเตรเลียซินี
ที่เปิดหลังจากเปิดวงหลังจากเปิดวงที่หาแล้ว
เอาทำไมทำอย่าง
เขามาจอง
ใส่แต่
เอาที่ แต่ว่าเรามาจำเราเขามาจำอาจจะเปลี่ยนเจ้า
คำพูดก็เหมือนอ่ะ จริง
ไม่เปิดวงคือ
เข้าไปต้องเข้าอีกรอบเลย
เอาต้องสอบอยู่บ้านนะแต่ว่านอกสถานที่ต้องเป็นเจ้าที่แต่ว่าที่กับว่าเอาแบบ มันจะมีเจ้า
เขียนเสื้อใช่ครับผม
บ้านค้าก็มาเรื่อยๆนะคะ
เปิดอยู่บ้านบ่
เนี่ยเปิดความสอบอยู่บ้าน
เปิดอยู่บ้านวันนี้ลักษณะที่ในเวลาจ่ายเงินแต่บัตรจะได้ซื้อบัตรเขาหรือเปิดยังไง
ผมนึกว่าเปิดที่บ้านเขาก็ได้เปิด ที่บ้าน
วันละร้อย
แต่ว่าคนเอาเปิดข้างนอก120 140
เอาที่หาวันนี้เขา
ให้เขาถ่ายคลิปเหมือนเขาจะ
คาวง
คลิป
คาวงปกติเรารับอยู่
เดิน
300,000
ประมาณ15% 16 15%
ขายไปจากโตโต
ไม่ที่ TikTok นะครับ
เอาเดี๋ยว
จะหักสิบตรงนี้ใช่ไหม
ได้ไหมได้สิ
ผมจองได้
แรงกว่า
เอา เริ่มไม่เหมือนกันแล้ว
เริ่มแรงทุกตัวแล้ว
มือเปิดก็มือปีเลย
ผมยังคนครับพ่อกับพี่เจคือว่าคือเป็นไปวงเล็ก
ว่าเปิดมือเปิด
อย่าทำแรงเยอะค่ะแย่งกัน
คือที่เอาที่แสนเพราะว่า
ลงขายตลาด
ต้องบอกด้วยนะคะว่าลายเซ็นไม่เหมือนกันนะ มี rare item ด้วยนะคะ
เขียนคำคมใส่สักหนึ่งตัว
พนักงานก็กดสั่งอะไรตอนนี้
ตอนนี้ล่าสุดพนักงานกดสั่งเองเลยค่ะตอนนี้
450,000 450,000ที่นี่450,000เนี่ยมันจะมีคนมาเหมาเขาอยู่เลยมาเหมาเขาอยู่80,000 ถึง 100,000 มีคนมาเหมาอยู่80,000 ถึง400,000ที่เปิดห้องเจ้าหน้าที่
ตอนนี้พ่อก็ขายของอยู่เหมือนกันนะคะ
เขาหมุนเวียนอยู่เจ้าหนึ่ง
นอกจากว่าช่วงซ้อมอยู่ช่วง
อะไรจะตั้งมือไหมคะ
ยังไหวไหมคะยังไหว
วันเปิดเนี่ยที่จะมาระดับพ่อ
เอามือดี
เป็นอะไรก็คือ
ไม่มีคนกดอีกแล้ว อันนี้มันเปิดยังไง
เปิด
เก่า
อ๋อเปิดให้หมุน
ที่บอกว่า
เนี่ย
คือเขามี
นี่อันนี้ดูดแป๊บนึงนะครับ
เขาพวกการโดยมืออาชีพ
อันนี้
เขาจะว่าเขามี
น้องดื่มน้ำด้วยค่ะน้ำอยู่ข้างๆ
ครับ
แต่ว่า เจ้าใหญ่เจ้าเล็กแล้วก็แบรนด์ใหญ่แบรนด์น้อยของแต่ละคณะถ้าระเบียบเขา
อยู่ในเรื่องนี้นะพี่ยังไม่ลืม
ข้าวได้เขาเอาเบียร์เข้ามาขาย
ไม่ได้เครื่องนั้นอย่างสวย กล้องยังสวย
ต้องมาเหมาเขา
เนี่ยไม่ค่าขโมยเลย
ตำรวจ ตำรวจ
80,000 ถึงแสน
เครื่องไหนก็สวย
กล้องนั้นสวยมาก
80,000 ถึงแสน
ใช่กล้องนี้สวย
คลิปยาวชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ไม่พอ
ไม่แต่เสียง
ขายบัตรแต่อยู่นั่นปกติขายบัตรแต่เขา200,000 บาท
อุ้ยได้แล้ว ท่านว่ามือเปิดโลกมันคนป่าอำไม่ได้นี่อำคนป่าแต่ว่ามือปีได้คนก็ช่วย
แต่คนตกในบัตรเขาอันคิ้ว ผ่านมาหรือว่าไปแก่มือไป
ก็บอกคือเข้ามาฝนตกของพ่อที่